สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดี้มาแชร์ค่ะ แม่น้องธีค่ะ ธี Channel ธีแดนอีสานค่ะ เจอกันหลายๆช่องทางนะคะแม่ดี้อยากจะบอกว่าทำคลิปยังไง ให้มันสำเร็จแบบ ม้วนเดียวจบไปเลยอะรอบเดียวผ่านไปเลยอะเราจะทำจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นเราจะต้อง <laughs> จะต้องเรียนรู้และศึกษาก่อนในตำรา ในตำรานั่นก็คือในเครื่องมือถือเรานั่นแหละ ในนโยบายมาตรฐานชุมชน นโยบายของ partner เนี้ยก็ต้องเข้าไปอ่านนะ เสร็จปุ๊บในเรื่องของบรรดาครูรูในเรื่องของโค้ชในเรื่องของคนที่ออกมาเป็นครูเนี่ย มีเยอะแยะมากมายให้เราเข้าไปเรียนรู้ อันเนี้ยก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมเอาเอง ไอ้ตรงนั้นน่ะ เราจะต้องไปศึกษานะ บางทีนะไอ้เล็กๆน้อยๆน่ะ เราก็จะเป็นจะต้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นฉบับน้อย ในเรื่องของการไปดูดคลิปคนอื่นมา ในเรื่องของการไปเอาคลิปจาก TikTok มา ไปเอาจากแพลตฟอร์มอื่นๆมาอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นหัวใจหลักๆเลยในเรื่องของการทำคลิป เราจะต้องรู้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ สิ่งที่เราไปดูดคลิปคนอื่นมา อันนี้ก็ไม่ได้ Facebook เนี่ยเขามีความเป็นตัวเองสูงมาก เขาไม่สามารถที่จะ ให้เราอ่ะไปลงที่อื่น แล้วเราไปลงที่ แพลตฟอร์มเขาได้ ไปที่ Facebook น่ะเขาได้ เขาค่อนข้างที่จะ <laughs> เห็นแก่ตัวนิดนึง <laughs> ก็ตามนั้นนะคะ คือยังไม่ได้อยากจะบอกว่าเราทำหนึ่งคลิปเราสามารถทำรายได้หลายๆช่องทาง โดยที่เรานำไปหลายๆที่ได้ แต่ก่อนอื่นในเรื่องของการทำคลิปนั้น พอทำคลิปออกมาแล้วหนึ่งคลิปอะค่ะ เราจะต้องนำไปลงที่แพลตฟอร์มสีฟ้าก่อนใน Facebook ก่อน แล้วเราค่อยไปลงอื่นๆ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันไม่เหมือนใคร มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมือง เออ เราจะต้องแบบศึกษาให้ดีๆ ไม่งั้นนะ เดี๋ยวจะติดในเรื่องของต้นฉบับ เราไปเอาแบบไปดูดคลิปคนอื่นมานี่ไม่ได้เลยกฎเหล็กเนี่ย ไปเอาคลิปจาก TikTok มาเพื่อที่จะแบบมาสร้างความบันเทิงหรือสร้างรายได้ โดยเฉพาะการสร้างรายได้นะ เอามาลงต่อ ต่อแบบครั้งที่สองรอบที่สองน่ะ มันเป็นการ ซ้ำต้นฉบับไม่ได้ ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้ ไอ้ตัวเนี้ยต้องระมัดระวัง บางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่มันเป็นกฎเหล็กของเขา มันเป็นกฎข้อห้าม ข้อควรระวังอย่างยิ่งที่เราจะต้องศึกษาและเรียนรู้ คนอื่นมีบอกออกมาบอกเยอะแยะไปเรียนรู้ตรงนั้น ไปเปิดไปดู ไปดูแล้วเอามา มาทำช่องตัวเอง แล้วเราจะต้องรู้ว่าอันไหนสิ่งไหนที่ต้องทำ สิ่งไหนที่ไม่ต้องทำ ไอเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะ กฎเหล็กของเขาน่ะหลักๆอ่ะมันดูเหมือน basic แต่มันไม่ basic นะ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกัน เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าอะไรที่มันจะต้องทำหรืออะไรที่มันทำไม่ได้เลย จริงๆแล้วทำไม่ได้เลย มันมีง่ายๆมาก แล้วมาเจอกันค่ะคลิปหน้า